สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะพาทุกคนไปเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกดาดฟ้าค่ะ ใครที่อยากท่องเที่ยวธรรมชาติในช่วงนี้ก็ต้องมาที่นี่เลยนะคะ สุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่น้ำตกดาดฟ้าค่ะ อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นนะคะ ซึ่งน้ำตกดาดฟ้าก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลลำพูนค่ะอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แนะนำว่าให้ตั้ง GPS มาก็จะสะดวกที่สุดนะคะ เวลาเรามาถึงใกล้กับน้ำตกแล้วจะมีป้ายบอกทางมาตลอดเราก็มาตามป้ายได้เลยนะคะ เมื่อมาถึงเขตอุทยานแล้วนะคะ ก็จะมีค่าบริการค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ผู้ใหญ่คนละ 40 บาทค่ะ เด็ก 20 บาท แล้วก็ค่าจอดรถนะคะ จักรยานยนต์ 20 บาทค่ะ รถยนต์ 40 บาทนะคะ วันที่แม่อู้มาก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ 16 นะคะ มีนาคม 2568 ค่ะ ก็จะเดินทางมาช่วงเช้านิดนึงนะคะ บรรยากาศของอุทยานก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แดดกำลังดีเลยนะคะ พอเราเข้ามาถึงตัวอุทยานนะคะ เราจะสัมผัสได้ถึงความร่มเย็นเลยค่ะ ร่มเย็นร่มรื่นนะคะ เห็นว่ามีแดดแบบนี้แต่อากาศไม่ร้อนเลยนะคะ อากาศสบายมากๆค่ะ ถ้าใครที่ชื่นชอบบรรยากาศร่มรื่นร่มเย็นสบายๆธรรมชาติก็แนะนำให้มาช่วงเช้าจะดีที่สุดนะคะ เมื่อเราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินทางเข้าอุทยานได้เลยค่ะ อันนี้คือบริเวณด้านล่างที่เราเดินทางเข้าไปนะคะ ตลอดเส้นทางก็จะมีป้ายบอกทางตลอดนะคะ ใครนะคะ ช่วงนี้อยากจะเที่ยวธรรมชาติในช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนนะคะ ต้องแนะนำที่นี่เลยค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านเรานะคะ นอกจากจะมีทะเลสวยๆแล้วนะคะ ก็ยังมีภูเขาน้ำตกสวยๆอีกด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่1นะคะ ริมไผ่ค่ะ มีชื่อว่าริมไผ่นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูบรรยากาศของชั้นที่1ริมไผ่กันค่ะ นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศของน้ำตกชั้นที่1นะคะ ก็จะน้ำใสๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่อยากจะเล่นน้ำก็ลงไปแช่ได้เลยนะคะ น้ำใสเย็นฉ่ำเลยค่ะ พามาดูบรรยากาศชั้นที่1เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่อูกับนักวาจะพาขึ้นไปที่ชั้นที่2กันค่ะ จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ว่าทางเดินของที่นี่นะคะ เต็มไปด้วยธรรมชาติร่มรื่นนะคะ ร่มเย็นสบายมากๆค่ะ สำหรับน้ำตกดาดฟ้านะคะ ก็จะเป็นน้ำตกที่ ใหญ่ที่สุดของสุราษฎร์ธานีแล้วล่ะค่ะ เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดนะคะ มีทั้งหมด 8 ชั้นค่ะ แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปดูแค่ 3 ชั้นนะคะ เพราะเขาเปิดให้เข้าชม 3 ชั้นนะคะ สำหรับน้ำตกดาดฟ้านะคะ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่เป็นน้ำตกที่ใหญ่และสูงที่สุดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศทางเดินที่จะไปน้ำตกก็จะบรรยากาศร่มรื่นสบายๆแบบนี้ค่ะ เดินไปด้วยชมธรรมชาติไปด้วยนะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่ามีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ซึ่งทางอุทยานก็จะได้ติดชื่อต้นไม้เอาไว้ เพื่อเราได้รู้จักชื่อนะคะ สำหรับที่นี่นะคะ น้ำตกดาดฟ้านะคะ เราจะเห็นว่าธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวที่นี่ตลอดทั้งปีเหมือนกันค่ะ และต้นที่เราเห็นสวยอยู่ด้านหน้าตรงนี้สูงๆใหญ่ๆนี้คือต้นตะเคียนทองนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาจนถึงน้ำตกชั้นที่2แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู น้ำตกชั้นที่2นะคะ ชั้นที่2มีชื่อว่าวังเตยค่ะ นี่นะคะ จะมีป้ายบอกให้เรียบร้อยเลยนะคะ และนี่คือหน้าตาของชั้นที่2วังเตยค่ะสำหรับน้ำตกที่นี่นะคะ ก็จะมีเป็นแอ่งๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินมาก็สามารถลงเล่นน้ำได้ แต่บางจุดที่ลึกก็ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงนะคะ ช่วงไหนที่น้ำตกลึกนะคะ น้ำลึกนะคะ ก็จะมีป้ายบอกค่ะ ชมบรรยากาศของชั้นที่2วังเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องวาจะพาขึ้นไปที่ชั้นที่3ค่ะ ก็ช่วงที่มาถึงที่นี่ก็ประมาณ9โมงกว่าๆนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับน้ำตกดาดฟ้านะคะ อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นนะคะ สำหรับน้ำตกที่นี่นะคะ จะมีน้ำตลอดทั้งปีนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวได้ทั้งปีเลยค่ะ แต่อาจจะเป็นช่วงน้ำเยอะน้ำมากก็แล้วแต่ช่วงฤดูกาลนะคะ มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเที่ยวตลอดทั้งปีเช่นกันค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบธรรมชาตินะคะ อยากเที่ยวธรรมชาติก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ น้ำตกดาดฟ้านะคะ อำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาจนถึงชั้นที่3แล้วค่ะ ได้ยินเสียงน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะมาถึงชั้นที่3แล้วค่ะ ชั้นที่3ก็จะมีชื่อว่าหนานเตยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกชื่อชั้นของน้ำตกค่ะ ชั้นที่3หนานเตยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นน้ำตกหนานเตยค่ะ ชั้นที่3เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ ความสวยงามของชั้นที่3นะคะ นี่นะคะก็บรรยากาศ ก่อนเที่ยงนะคะ ยามเช้าถือว่ายังเช้าอยู่ก็ว่าได้นะคะสำหรับ ที่เบลพามาก็บรรยากาศของ น้ำตกดาดฟ้าก็จะประมาณนี้ค่ะ แสงแดดอ่อนๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ มาอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศของน้ำตกชั้นที่3ค่ะหนานเตยนะคะ น้ำใสกริบเลยค่ะ แช่น้ำเล่นน้ำได้เลยนะคะ วันนี้นะคะแม่ก็พามาดูได้3ชั้นนะคะ แต่ว่าน้ำตกที่นี่มีทั้งหมด8ชั้นนะคะ ชั้นที่1มีชื่อว่าริมไผ่ ชั้นที่2วังเตยค่ะ ชั้นที่3ที่เราเห็นนี่ก็คือหนานเตยนะคะ แล้วก็ยังมีชั้นที่4 5 6 7 8นะคะ ส่วนชั้นที่8ก็จะเป็นชั้นที่สวยที่สุดค่ะที่มีชื่อว่าดาดฟ้านะคะ ที่ได้มีชื่อว่าดาดฟ้าก็เพราะว่าเป็นชั้นที่มีหน้าผาสูงนะคะเวลาที่น้ำเยอะก็จะมีน้ำเต็มหน้าผาสวยงามค่ะ นี่นะคะวันนี้แม่ก็ได้พาทุกคนมาดูชมบรรยากาศของน้ำตกดาดฟ้าแล้วนะคะน้ำตกดาดฟ้าอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นค่ะ ปัจจุบันนะคะน้ำตกดาดฟ้าก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่มีน้ำตกที่ใหญ่และสูงที่สุดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มีหน้าผาสูงชันนะคะ ในฤดูฝนน้ำก็จะไหลมาเต็มหน้าผาเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้ความสวยอยากขึ้นมาชมความสวยงามของชั้นดาดฟ้าก็ต้องมาช่วงฤดูฝนนะคะซึ่งชั้นดาดฟ้าก็จะเป็นชั้นที่8นะคะ วันนี้นะคะเมลก็ได้พามาชมบรรยากาศของน้ำตกดาดฟ้าแล้วนะคะอันนี้คือช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ก็พามาชมตั้งแต่ชั้นที่1ถึงชั้นที่3ค่ะใครนะคะที่อยากจะเที่ยวธรรมชาติ ชื่นชอบในการท่องเที่ยวธรรมชาติก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ น้ำตกดาดฟ้าค่ะ ตำบลลำพูนนะคะอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านเรานี่เองค่ะ สุราษฎร์ธานีบ้านเรานะคะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลก็สวยแล้วก็ยังมีน้ำตกมีภูเขาที่สวยด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวสุราษฎร์ธานีก็แนะนำเลยค่ะ มาเที่ยวกันแบบชิลๆนะคะกับน้ำตกใสๆกันได้เลยค่ะน้ำตกดาดฟ้านะคะ สวยงามค่ะชุ่มฉ่ำนะคะที่นี่มีน้ำตลอดทั้งปีก็สามารถแวะมาเที่ยวกันได้ตลอดทั้งปีนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่น้ำตกดาดฟ้านะคะ ตอนนี้แม่กับน้องวาก็ได้เวลากลับกันแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงเวลากลับก็ยังไม่เที่ยงนะคะประมาณ11กว่าๆบรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะยังไม่ร้อนเลยนะคะเดินไปก็ยังเย็นสบายร่มรื่นอยู่เลยค่ะเพราะว่าต้นไม้เยอะมากๆนะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติธรรมชาติก็ต้องมาแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ แนะนำการเที่ยวแบบธรรมชาติก็จะได้ความสดชื่น ร่มรื่นนะคะ ของธรรมชาติบ้านเราสุราษฎร์ธานีค่ะ เดินลงมาจนถึงด้านล่างนะคะ ก็จะมีร้านอาหารน้ำดื่มไว้คอยให้บริการนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อของกินของทานมาทานก็มาซื้อที่นี่ได้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีจุดคอยให้ถ่ายรูปเช็คอินสวยๆด้วยนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันค่ะ น้ำตกดาดฟ้าอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นนะคะ ตำบลลำพูนค่ะ อำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ